ครับตอนนี้ผมอยู่ที่เกษตรนวมินทร์ครับร้านตำนัวครับ ร้านตำนัวครับอยู่สะพานแรกนะครับพอเลี้ยวจากเกษตรมาตรงมาพอข้ามสะพานแรกลงสะพานอยู่ซ้ายมือเลยครับที่จอดเนี่ยครับ มีครับ ลองมาดูบรรยากาศร้านกันครับวันนี้ผมมาทานเลี้ยงกับเพื่อนๆเต็มเลยครับหลังจากไปงานแต่งเพื่อนอีกคนหนึ่งมาครับ อันนี้เป็นบรรยากาศสบายๆวันเสาร์นะครับ เริ่มลุยกันแล้วครับ ทานกันหลายๆคนสนุกดีครับ โตยิ่งใหญ่อลังการมากครับวันนี้รวมกันได้เยอะสุดๆ <laughs> ยังไงผมขอตัวทานกับเพื่อนๆหน่อยครับ